สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งอันนี้ก็สกู๊ป Godzilla The Series กันนะครับ นี่ก็เป็นตอน 14 และกับตอน Bug Out นะครับ ซึ่งก่อนพูดถึงเนื้อหาก็เหมือนเดิมตอนนี้ช่องผมเปิดระบบสมัครสมาชิกนะครับถ้าใครสมัครสมาชิกเนี่ยท่านก็ดูคลิปนี้เนี่ยก่อนใครประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ประมาณ 50 บาทต่อเดือน ถ้าใครสนใจก็สามารถสมัครกันได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่สมัครกันมานะครับ ขอบคุณจริงๆเพราะช่วงนี้ช่องผมก็ค่อนข้างจะอนาถพอสมควรนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับ Bug Out ก็เปิดมาเป็นในป่าอเมซอนนะครับอเมซอนเห็นว่ามีกลุ่มคนกำลังจะถางป่านะครับ แต่ปรากฏว่า มันมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ถางป่ามากกว่ามนุษย์อีกนะครับ แล้วก็ผมแว็บหนึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตหน้าตาคล้ายๆกับปลวกขนาดยักษ์ แล้วก็มา intro นะครับ ตัดกลับมาที่กลุ่มของนิก กลุ่มของนิกกำลังเครียดนะครับ ตัวนี้คือเครียดมากเพราะว่าจู่ๆก็อดซิลล่ามาเริ่มออกอาละวาดมากขึ้น คือมันไม่ถึงขั้นทำลายเมือง แต่ว่ามีอารมณ์เหมือนแบบอะไรเกรี้ยวกราดมากขึ้นนะครับ นี่ก็กลัวว่าทางรัฐบาลจะกำจัดมันนะเนาะ เพราะมันก็ว่ายน้ำที่แถวแมนฮัตตันตลอดเวลานะครับ และนายเจลก็พังอีกนะครับ ถึงแม้เราจะเห็นนายเจลพัง แต่มาเดลก็บอกว่านายเจลที่ใช้กล้องสอดแนมเนี่ยพังอีกแล้วนะครับ ต่อมานี้ก็เหมือนไปเดทกับออเดรนะครับ ก็เหมือนคุยเรื่องก็อดซิลล่านี่แหละ แล้วไปมาเนี่ยออเดรเธอก็พยายามจะประกาศข่าวนะว่าก็อดซิลล่าเนี่ยช่วยมนุษย์ไว้เยอะ แต่พอทีมสัมภาษณ์นักข่าวในสำนักข่าวไปบอกว่าเอ้ยอย่างนี้ก็อดซิลล่ามันสร้างความเสียหายมากกว่าไม่ใช่เหรออะไรแบบนั้น ตัวออเดรก็เหมือนเกือบหลุดปาก ไม่หลุดอะไม่เกือบอะมันหลุดปากเธอหลุดปากมาเลยว่า ถ้าปล่อยแบบนี้ก็อดซิลล่าอาจสร้างความเสียหายมากกว่านี้นะครับทำให้นี่โกรธมากที่เอาเรื่องส่วนตัวที่คุยกันตอนออเดย์เนี่ยเอาไปเล่าเป็นข่าวอย่างนี้นะครับ เวลาต่อมาทาง UN ได้ติดต่อมานะครับว่าเอ้ยในแถบป่าอเมซอนเนี่ยในจานดาวเทียมเนี่ยปรากฏว่าป่ามันหายไป ซึ่งไม่ได้หายไปเพราะมนุษย์ มันน่าจะหายไปเพราะสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ถ้าปล่อยไว้เนี่ย3 สัปดาห์เนี่ยเรียกว่า ป่าโลกอะอเมซอนมันผืนป่าโลกใช่ไหมมันจะหายไปหมดเลยนะครับเรียกว่าสวยละสวยเหมือนตอนนี้ในปัจจุบันนี้ชีวิตจริงนะครับที่ประเทศบราซิลอะ เขากำลังถางป่าอเมซอนนะครับ เมื่อไปถึงก็พบว่าก็จะเจอปลวกจริงๆด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะถ่ายว่าพวกปลวกเนี่ยมันกินไม้ไง ซึ่งปกติปลวกมันก็ตัวเล็ก มันก็มีรังจอมปลวกของมัน มันก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมาก แต่ถ้าปลวกตัวมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เกรงว่ามันจะถางป่าอเมซอนหมดนะครับ ซึ่งหนังมันก็มี subplot เล็กๆ อย่างเช่นเรื่องคู่รัก2คู่นะครับ ระหว่างแลนดี้ที่อยากฝึกคาราเต้ ฝึกการต่อสู้กับโมนินะครับ รวมถึงตัวออเดรกับเพื่อนนักข่าวที่ตามมาทำข่าวด้วย ซึ่งตัวนี้ยังงอนไม่หายนะครับ โกรธมากที่เอาเรื่องส่วนตัวไปทำข่าวนะครับ ในตอนคืนตัวนี้กับกลุ่มก็หาวิธีรับมือกับปลวกพวกนี้ไงจะใช้สารเคมีไม่ได้ เพราะมันส่งผลต่อป่าด้วย ตัวแมนเดลก็เลยออกไอเดียว่างั้นใช้คลื่นเสียง เพราะมัน สื่อสารกันด้วยคลื่นเสียงนะครับแต่ว่าเขาใช้คลื่นเสียงในการสะกดจิตมันเหมือนยูริสะกดจิตมันให้มันฆ่ากันเองแล้วก็สามารถจัดการพวก อะไรอะปลวกงานได้นะครับแล้วค่อยไประเบิดรังของนางพญา เพราะจริงพวกนี้มันก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่เก่งอะไรนักมันตายได้ง่ายนะครับถ้าเกิดเจอขีปนาวุธแบบแรงๆสักหน่อยนะครับแต่มันมีจำนวนเยอะ แล้วระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นเหล่าฝูงปลวกก็เลยเริ่มออกหาอาหารนะครับพวกเขาก็เลยหนีไง แล้วก็ขอความช่วยเหลือตัว Godzilla ด้วยแล้วก็เจ๋งว่าพวกนี้มีปืนอาวุธใหม่เป็นปืนคล้ายเลเซอร์ละมั้งนะมาดูเหมือนเลเซอร์ที่เอาไว้ยิงพวกปลวกนะครับอารมณ์เหมือน Starship Trooper มากๆนะครับ แล้วก็จิก็มาช่วยแล้วก็เห็นว่าก็จิเนี่ยแกกำลังโกรธนะครับว่าแกเผาป่าด้วยนะครับเรียกว่าเอาก็จิมาช่วยกลัวแกว่าจะเผาป่าหนักกว่าเดิมอีก แต่ปรากฏว่าตัวก็จิก็ต้องล่าถอยเพราะว่าปลวกมันเยอะไปแล้วมาเริ่มไต่ตามตัวเหมือนคนแหละเพราะไอ้ปลวกพวกนี้มันก็ไซส์ก็สมมติก็อดซิลล่าเป็นคนน่ะปลวกพวกนี้มันใหญ่กว่ามดอีกนะ อันนี้ภาพแม่งเกาะตามตัวแล้วแทะตัวเนี่ยโอ้โหมันก็น่ากลัวใช่ย่อยนะครับเหมือนหนังอะไรดงพญาไฟบอกว่า ซึ่งโชคดีที่มีฝนมานะครับป่าฝนทำให้ไฟดับนะครับ ต่อมาตัวโมเดลก็ได้สร้างตัวสร้างคลื่นเสียงซึ่งสร้างโคตรไวนะครับคือไม่รู้เขาหาเทคโนโลยีไหนมาทำนะ เราก็เจ๋งว่ามันได้ผลนะครับ แต่ตัวมันเดลเนี่ยดัน พื้นมันยุบไงเพราะเหมือนนางพญามันขยับตัวตัวแกก็ตกลงไปยังรังเอเลี่ยน <laughs> รังของปลวกพอดีนะครับนึกถึงหนังเอเลี่ยนเลย ทางด้านของนี้ก็กำลังแย่เพราะว่าฝูงปลวกมันเยอะเกินไปโชคดีก็อดซิลล่าก็โผล่มาช่วยเพราะกินปลวกไปด้วยนะครับ ตัวไมเดลก็ถูกพวกนี้ช่วยชีวิตเอาไว้และคราวนี้ พวกเขาก็สามารถจัดการตัวนางพญาจนมันสลบได้นะครับที่บอกมันดูไม่เก่งเท่าไหร่เลยก็เป็นโดนเลเซอร์นิดหน่อยมันก็ล้มไปแล้วนะครับ คราวที่พวกนี้ก็เลยต้องใช้ระเบิดเนี่ยระเบิดรังมันแล้วก็รีบหนีออกจากรัง ก็เป็นช็อตที่เหมือนตัวนิกเนี่ยก็ช่วยตัวออเดรจากแรงระเบิดนะครับ ก่อนเนาะยังไงก็แฟนกันอยู่ดีนะครับ ส่วนก็อดซิลล่าที่เหมือนมันโดนแรงระเบิดนิดหน่อยมันก็เหมือนจะดูอารมณ์บอดจอยนะครับนี่ก็คาดการณ์ว่าคิดว่าที่อารมณ์มันแปรปรวนเนี่ยน่าเป็นเพราะฮอร์โมนของมันนะครับ ซึ่งเหมือนน่าจะเป็นการ foreshadow ไปยังตอนต่อไปว่าจะทำยังไงกับอารมณ์แปรปรวนของก็อตจิตรงนี้ที่เหมือนกำลังจะโตนะครับ แล้วก็จบลงด้วยตอนที่คู่รักกลับมาคืนดีกันอีกครั้งนะครับรวมถึงอีกคู่ด้วยคู่ของแรนดี้แล้วก็โมนิกนะครับที่ฝึกซ้อมการต่อสู้ แล้วก็จบลงมันมีอยู่แค่นี้แหละตอนนี้มันไม่มีอะไรมากนอกจากแสดงเหตุถึงความคืบหน้าของตัวก็อตจิว่าตัวก็อตจิเนี่ยมันเริ่มมีปัญหานะครับมันก็เป็นสัตว์เนาะมันก็มีฮอร์โมนเหมือน ช้างตกมันอย่างนั้นไหมก็ ประมาณนั้นก็ได้นะครับ แล้วท่านผู้ชมเขียนกันกับตอนนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้ครับตอนนี้มาสั้นๆนะครับ จากการชมคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe คอมเมนต์กันเยอะแล้วก็ดูคลิปนี้จนจบนะครับเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ